อันนี้ก็เป็นสิ่งดีๆที่มนุษย์ทำขึ้นเหมือนกัน และเป็นเรื่องน่าแปลกมากลองฟังให้ดีนะคะอันนี้เกิดขึ้นในบ้านเรา
อืม
นักธุรกิจหนุ่มสื่อโฆษณาอยู่ที่จังหวัดลำปางเขาจัดการแต่งงานแบบแหวกแนวมากเพราะอะไรรู้ไหมส่วนมากการแต่งงานเราก็จะมีปกติของเราแขกมาอวยพรเอาลืมอวยพรแต่งงานนี้มีนักร้องมีพิธีกรชื่อดังนะคะแล้วก็มีเกมให้แขกเล่นด้วยมีโยนห่วงมีน้ำเต้าปูปลาเพื่ออะไรรู้ไหมคะเพื่อแขกจะได้ไม่เบื่อแล้วก็จะแจก
ฮะ
iPhone 6 plus อีกด้วยนะคะแล้วน่าแปลกไปกว่านั้นคือสมมติเราเวลาเราไปงานแต่งงานเราจะให้ของขวัญหรือให้ซองใช่ไหมถ้าแขกลืมซองมีเครื่องรูดการ์ดให้ด้วยจะอุด
อ๋อเหรอฮะ
ให้รูดได้เลย
เรียกว่าจะให้เท่าไหร่จะอุดหนุนเท่าไหร่จะให้แขกเท่าไหร่จะให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว10,000ให้ 5,000 รูด
หมายถึงว่ารูดการ์ด
รูดได้
การ์ด
เลย
เลย
เลยถ้าลืมซอง
เพราะฉะนั้นคุณจะมาบอกว่าอุ้ยตายฉันลืมซองไม่มี ATM ไม่ได้ละ
ไม่ได้
ถู
<laughs> แสดง
อ๋อ
กมีเครื่อง
ว่า
standby เครื่องรูดการ์ดแอป
รูดการ์ดใช
นี
ไม่ได้อันนี้แอปไม่ได้แล้ว
่
่
แอปไม่ได้แล้ว
นี่
เออ
เขามีเหตุผลยังไง
หลายคนถ้าไปบางคนเขาอาจจะไปแล้วอาจจะไม่คิดว่าเป็นงานแต่งงาน อาจจะคิดว่าเป็นงานคอนเสิร์ตการกุศลก็ได้เพราะมีนักร้องไปนะคะ แล้วก็มีพิธีกรเป็นใครรู้ไหมพี่ไก่สมพลและคุณอ้นศรีพันธ์
โอ้
โอ
งานนี้ต้องสนุก้
ตาย
ย
มากอ่ะ
แต่เมื่อกี้ว่าแวบเห็นคุณแอมสวรักษ์อยู่นะฮะ
นี่เห็นไหมคือ
ใช่ไหมฮะ
เอางี้ละกันใครที่ไปเนี่ยนึกว่ามีคอนเสิร์ตไม่ได้คิดว่าเป็นงานแต่งงานเขาบอกว่าที่เจ้าบ่าวจัดงานแต่งงานพิสดารเราเรียกพิสดารครั้งนี้เขาบอกว่าเจ้าบ่าวเนี่ยเคยไปร่วมงานแต่งงานเนี่ยหลายครั้งของคนที่รู้จักเขาเก็บข้อมูลต่างๆเพราะว่าสงสัยเหมือนกันว่าแขกส่วนใหญ่เนี่ยไปเฉยๆยื่นซองให้หน้างาน register อวยพรเสร็จเรียบร้อยก็นั่งปุ๊บก็รอว่าเมื่อไหร่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาก็จะมีอะไรนะ
จะตัดเค้กจะโยนดอกไม้
จะตัดเค้กจะโยนดอกไม้เสร็จเรียบร้อยก็บอกรู้สึกเบื่อก็เลยเจ้าบ่าวก็เลยคิดงานแบบนี้ขึ้นนะคะเพื่อให้แขกนั้น
ก็สนุกดีนะ
ได้สนุกสนานแล้วไม่ให้เหมือนงานแต่งงานทั่วๆไปนี่มันเป็นอย่างนี้โอ้แกก็มีไอเดียนะความคิดสร้างสรรค์ก็
นะ
รู้สึกว่าอู้ตายแจก
ดี
iPhone Plus สุดฤทธิ์เล่นเกมนับเต้าปูปุงปูปลาด้วยนะ
แม้
ใช
ก่อนเข้าอ่ะ
ยู่ล่าเพิ่งแจกไปอันนี้แจกด้วย <laughs> อุ้ยตายขอคุยหน่อย
นี่ไงนี่ไง นะฮะ
นะมันจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นพี่ว่าไอเดียนี้ โอเคนะน่า
เก๋
อืม
รักดีน่ารักดีเก๋ไก๋
เก๋เก๋ทำให้แขกที่ไปร่วมในงานไม่เบื่อ
นะคะ
อืม
นะคะไม่ใช่แค่ไปนั่งทานข้าวทานข้าวกลับ
สาระความบันเทิงเต็มเอียดไม่พลาดทุกประเด็นทุกเช้าเราย่อมาไว้ให้คุณแค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยค่ะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย